ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ พระเครื่องน่ารู้ กับ A Amulet online ความรู้มีไว้แบ่งปัน พบกับผม Worapas Boonmun เรามาศึกษาสะสม อย่างรู้คุณค่ากันนะครับ สวัสดีครับ ในวันนี้เรามาศึกษา พระกำแพงเปิดโลกเม็ดทองหลาง แท้ดูอย่างไรนะครับ นี่ก็เป็น พระกำแพงเปิดโลกเม็ดทองหลางนะครับ ซึ่งเป็น พระเครื่องยอดนิยมนะครับ ก็ขึ้นกลุ่มมาพร้อมๆกับ พระกำแพงลีลาเม็ดขนุนนะครับ พระกำแพงซุ้มกอ แล้วก็พระ สำคัญนะครับ ในกลุ่มเมืองกำแพงเพชรนะครับ อีกหลายองค์นะครับ เป็นพระยอดนิยมมาตั้งแต่ อดีตจนถึงปัจจุบัน ถือเป็นพระสุดยอดหายากอีก พิมพ์หนึ่งนะครับ พระกำแพงเปิดโลกเม็ดทองหลางนะครับ เป็นพระเครื่องที่ ได้รับความนิยมสูงนะครับ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน สร้างในสมัยพระมหาธรรมราชาลิไท นะครับ กษัตริย์องค์ที่ 5 แห่งกรุงสุโขทัยนะครับ ซึ่ง ท่านได้สร้างไว้นะครับ ประมาณปีพุทธศักราช 1900 นะครับ ถึงปัจจุบันก็ อายุประมาณ6เกือบ700 ปีแล้วนะครับ เป็นพระเนื้อดิน ผสมว่าน เกสรดอกไม้นะครับ ผ่านการเผา นะครับ ทำให้ เนื้อพระเนี่ยนะครับมีความหนึบนุ่มนะครับ ซึ่งเป็นลักษณะ เฉพาะของ พระเครื่องเมืองกำแพงเพชรนะครับ พระปางเปิดโลกนะครับ ตามประวัตินะครับ ก็เป็นพระที่ สร้างขึ้นนะครับ ในสมัยพุทธกาลนะครับ สมัยที่พระพุทธองค์เนี่ย เสด็จนะครับไปเทศโปรดพระมารดานะครับ หลังจากตรัสรู้ แล้วก็เสด็จกลับสู่โลกนะครับ ในวัน ออกพรรษานะครับ ซึ่งในการเสด็จกลับสู่โลกเนี่ยนะครับ ก็ได้ แสดงอิทธิปาฏิหาริย์นะครับ โดยเปิดโลกทั้ง3โลก ให้ได้เห็นกันนะครับ ก็คือ โลกสวรรค์นะครับ โลกมนุษย์ แล้วก็นรกนะครับ ซึ่งการได้เห็นทั้ง3โลกเนี่ยนะครับ ได้มองเห็นกันก็จะทำให้รู้ว่า สวรรค์เนี่ยนะครับ มีความเป็นอยู่อย่างไรนะครับ มนุษย์นะครับ มีความเป็นอยู่อย่างไร แล้วก็นรกนะครับ มีความเป็นอยู่อย่างไรนะครับ ซึ่งก็ สวรรค์นะครับ ก็เป็น ภพภูมินะครับ ที่มี ความสวยงามนะครับ มีความสุขนะครับ โลกมนุษย์ก็ มีความวุ่นวายนะครับ อยู่พอสมควรนะครับ สำหรับนรกนั้นนะครับ ก็เต็มไปด้วย ความทุกขเวทนานะครับ เต็มไปด้วย การลงโทษนะครับ เพราะฉะนั้นเราอยู่โลกมนุษย์นะครับ ก็ถือว่าอยู่กลางพอดีนะครับ ก็ มีสิทธิ์เลือกนะครับ หากทำดีก็ อยู่สวรรค์นะครับ หากทำชั่วก็ ลงนรกนะครับ เพราะฉะนั้นก็ เลือกได้นะครับ ว่าจะ ทำดีหรือทำชั่วนะครับ ก็ควรจะทำดีไว้นะครับ พระปางเปิดโลกนะครับ เป็น พระปางที่มีพุทธลักษณะงดงาม นะครับ ดังมหาบุรุษนะครับ คือ พระอุระผึ่งผายนะครับ เอวคอดกิ่ว นะครับ ดังมหาบุรุษ นะครับ เป็นลักษณะของมหาบุรุษนะครับ มีความ สง่าผึ่งผายนะครับ ทำอะไรก็ เรียกว่า ตรงไปตรงมานะครับ ครับ ผึ่งผายนะครับ ครับ อันนี้ก็เป็น พุทธประวัตินะครับ เกี่ยวกับความเป็นมาของ พระกำแพงเปิดโลกเม็ดทองหลางนะครับ สำหรับพุทธคุณเนี่ยนะครับ ก็ถือเป็น สุดยอดนะครับ ก็คือเมตตามหานิยม โชคลาภโภคทรัพย์นะครับ แล้วก็แคล้วคลาดปลอดภัย ที่สำคัญนะครับ พระปางเปิดโลก ก็คือนำความสำเร็จ สู่ผู้ที่ นับถือบูชานะครับ ตาม ลักษณะของ พระปางนี้นะครับ เปิดโลกก็คือ เปิดความสำเร็จ ทุกอย่างนะครับ ครับ เดี๋ยวเรามา ศึกษาเจาะลึกเนื้อพระกันนะครับว่า พระปางเปิดโลกเนี่ยมีลักษณะ เนื้อเป็นอย่างไรนะครับ เนี่ยนะครับ เนื้อพระกรุเมืองกำแพงเพชรนะครับ ลักษณะเนื้อนะครับเป็นเนื้อดินผสมว่าน เกสรดอกไม้นะครับ ผ่านการเผา เพราะฉะนั้นเนี่ย เนื้อพระนะครับ เมื่ออายุ นะครับผ่านไป 600-700 ปีนะครับ อยู่ในกรุ จึงมีความแห้งสนิทนะครับ เราจะเห็นว่าแห้งสนิทนะครับ มีความหนึกนุ่มนะครับ พระองค์นี้มีการ ลงรักนะครับเนี่ยนะครับ แต่เดิมนะครับ ซึ่งก็ จะเห็นว่ารักเนี่ยนะครับอยู่ใต้ชั้นของ กรุนะครับ แสดงว่ามีการลงรักก่อนลงกรุนะครับ ลักษณะ ติดอยู่กับเนื้อพระนะครับ แล้วก็คราบกรุนะครับต่างๆเนี่ย ก็ อยู่ตามซอกลึกทั่วไป นะครับ ทั้งองค์พระเลยนะครับ อันนี้เป็นรอยยุบย่น นะครับ เป็นรอยยุบตามธรรมชาตินะครับ เนี่ยนะครับ ท่านสังเกตนะครับ พิมพ์พระเนี่ย แม้ผ่านไป 600-700 ปีนะครับ ก็ยังมีความ งดงามนะครับ พระปางเปิดโลกจะเป็นพระพิมพ์ที่ ไม่มีรายละเอียดมากนักนะครับ แต่ก็ สง่างามนะครับ เดี๋ยวเรามาลองชม นะครับ ด้านหลังนะครับ นี่นะครับ ลักษณะเนื้อพระด้านหลังนะครับ ก็เช่นเดียวกับด้านหน้านะครับ เนื้อพระมีความ เซ็ตตัวแห้งเก่านะครับ มีคราบกรุตามซอกลึกทั่วไปนะครับ มีการเหี่ยวย่นนะครับ ยุบ นะครับ แยก นะครับ ซึ่งก็เป็นลักษณะของ เนื้อพระ นะครับที่อายุหลายร้อยปีนะครับ ครับเนี่ยเราดู ด้านข้างนะครับพิมพ์พระ เป็นพิมพ์พระด้านเดียวนะครับ ก็คือมีพิมพ์เฉพาะด้านหน้านะครับเพราะฉะนั้นเราจะเห็น ปีกนะครับงุ้มเข้ามานะครับ อันนี้เป็นผนังนะครับ พระอุระนะครับ ผึ่งผายเอวคอดกิ่วนะครับ เราจะเห็นการไล่สโลปนะครับ งดงามนะครับ พระพักตร์เป็นจุดที่ สูงสุดนะครับ เป็นปางยืนนะครับ ทอดแขนลงสองข้าง นะครับ ของลำตัวนะครับ เนื้อพระนะครับ จะมี จุดสังเกตนะครับสีแดงๆเนี่ยนะครับเรียกว่า ว่านดอกมะขาม นะครับ จะเห็นกระจายอยู่ทั่วไป นะครับในเนื้อพระกรุเมืองกำแพงเพชรนะครับเป็นลักษณะ จุดสังเกตอีกจุดหนึ่งนะครับ ในอีกข้างหนึ่งนะครับ แม้ด้านข้างเนี่ยนะครับก็จะเห็นนะครับ คราบกรุนะครับ ตามซอกลึกทั่วไปทั้งหมดเลยนะครับ ครับเดี๋ยวเราชมจากมุมบนนะครับท่านจะได้ ชมพระทุกมุมเลยนะครับ เรียกว่า ชมกันอย่างใกล้ชิดนะครับเนี่ยนะครับ ปีกพระนะครับจะงุ้มลงไปนะครับอันนี้เป็น ธรรมชาตินะครับ เนื้อพระนะครับแห้งสนิทนะครับ มีคราบกรุตามซอกลึกทั่วไปนะครับ ลองชมจาก มุมล่างนะครับใต้ฐานนะครับ ก็เช่นเดียวกันนะครับ ใต้ฐาน นะครับ มีรอยยุบนะครับ ของเนื้อพระ เนี่ยนะครับ แล้วก็จะมีคราบกรุ นะครับ อยู่ตามซอกลึกทั่วไป นะครับ จุดที่โดนสัมผัสก็จะมี ความมันวาวเกิดขึ้นนะครับ พิมพ์พระนะครับ เราจะเห็น เป็นเส้นที่คมชัดมากนะครับ คมชัดสวยงาม ครับนี่จากมุมบนนะครับ ด้านข้าง ข้างหนึ่ง ด้านหลังนะครับ ครับพระกำแพงเปิดโลกเม็ดทองหลางเนี่ยนะครับ ก็ ถือเป็นพระเครื่องที่ ทรงคุณค่านะครับ ในวันนี้นำมา ให้ท่านได้ชมนะครับ เป็นการ แลกเปลี่ยนเรียนรู้กัน หากท่านชื่นชอบก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์นะครับ กดกระดิ่งไว้จะได้ไม่พลาดชมในตอนต่อไป ผมจะพยายามนำพระเครื่อง ที่ทรงคุณค่ามาให้ท่านได้ชมเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับ ท่านสามารถศึกษาเพิ่มเติมได้จาก หนังสือคู่มือขุดกรุบนดิน เหมาะสำหรับผู้ที่เริ่มต้นศึกษาสะสมพระเครื่อง หนังสือที่จะช่วยให้ท่าน ได้พบพระแท้ และสะสมพระเครื่อง ได้อย่างมีความสุข หนังสือคัมภีร์ภาพพระเครื่อง6มิติ หนังสือเล่มแรกของโลก ที่มีภาพพระ ทุกองค์ครบทั้ง6มิติ ศึกษาเจาะลึกได้ครบทุกมุมมอง หนังสือไตรภาคีพระลีลากำแพงเพชร หนังสือรวมสุดยอด พระเครื่องปางลีลาของเมืองไทย พระพุทธชินราชใบเสมา อมตะพระยอดขุนพล เรียนรู้เจาะลึก พระพุทธชินราชใบเสมา พระเครื่องที่เหมาะสำหรับผู้นำ ผู้ที่ต้องปกครองดูแลผู้คน ควรมีติดกาย นิตยสาร A Amulet Online Online Magazine สื่อกลางการ ปล่อยเช่าโชว์ ของคนรักพระเครื่อง พระเครื่องกับนักบริหาร พระเครื่องแต่ละปางแต่ละองค์ มีนัยยะในการบริหารงานอย่างไร ศึกษาได้จากหนังสือเล่มนี้ เพื่อสร้างความสำเร็จที่มีประโยชน์ หนังสือคู่มือคนทำได้ เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการประสบความสำเร็จ ผู้ที่ต้องการพัฒนาตนเองสู่ความสำเร็จ ศึกษาได้จากหนังสือเล่มนี้ครับ เรียนรู้เรื่องราวมากมายในโลกกว้าง ผ่านโทรศัพท์มือถือ ท่องไปกับมือถือ นำชมพิพิธภัณฑ์ศิลปะร่วมสมัย ชมผลงานศิลปินแห่งชาติ อาจารย์เฉลิมชัย โฆษิตพิพัฒน์ อาจารย์ถวัลย์ ดัชนี และศิลปินแห่งชาติอีกหลายท่านในหนังสือเล่มนี้ครับ หนังสือโควิด-19 Time Lockdown Stay at Home New Normal มีความจริงที่เห็นต่างอย่างไร เราจะฝ่าวิกฤตนี้ไปได้อย่างไร ศึกษาได้จากหนังสือเล่มนี้ครับ โควิด-19 Time Art on Earth ศิลปะบนพื้นโลก ที่รังสรรค์โดยธรรมชาติ มีความงดงามเพียงใด ดูได้จากหนังสือเล่มนี้ครับ Art on Earth ท่องไปกับมือถือ ท่องไปกับมือถือ วัดพระศรีสรรเพชญ ร่วมชื่นชม ศิลปะ วัตถุ และสถาปัตยกรรมของไทย ที่วัดพระศรีสรรเพชญ มรดกโลก ที่ขึ้นทะเบียนโดยยูเนสโก เดินชมไปพร้อมกับผมนะครับ ที่วัดพระศรีสรรเพชญ หนังสือทุกเล่มวางจำหน่ายในรูปแบบอีบุ๊ก ผลงานที่กล่าวมาเป็นเพียงบางส่วน ท่านสามารถศึกษาเพิ่มเติมได้จากหนังสือต่างๆนะครับ โดยเซิร์ชชื่อ Worapas Boonmun สามารถดาวน์โหลดและอ่านได้เลยครับ หนังสือทุกเล่มวางจำหน่ายในรูปแบบอีบุ๊ก ครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรายการมาโดยตลอด ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ดลบันดาลให้ท่านและครอบครัว จงประสบแต่ความสุข ความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ